ขอยืมน้ำหอมหน่อย นิดเดียว อืมเอาดิ หนึ่งสองสาม Thank you.
มาแน่ โอ้ยจะฉีดน้ำหอมหรือจะอาบน้ำคะ น้ำหอมดีๆ สมัยเนี้ยอย่างปุยนุ่นกลิ่นเชียร์ฟูเนี่ยเขาฉีดแค่นิดเดียวมันก็อยู่ทั้งวันแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเธอดูนะว่ามันเขาฉีดกันยังไง ฉีดตามจุดชีพจรอ่ะตรงนี้ตึ๊กตึ๊กแล้วก็ตรงคอนะคะสองข้างอ่ะดูนะคะตึ๊กตึ๊กนี่นะคะ ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ แค่นี้พออยู่ทนทั้งวันหอมฟุ้งทั้งวันค่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอไม่มีน้ำหอมเป็นของตัวเองฉันให้เธอไปซื้อเลยละกันกลิ่นเชียร์ฟูนี่คือน้ำหอมกลิ่นที่ฉันชอบมากที่สุดในตอนนี้ ฉีดแล้วรู้สึกแบบ <laughs> เด็กกับเป็นสิบสี่ครั้งหนึ่งแล้วเธอนึกออกปะมันเป็นกลิ่นที่ไม่เชยเธอ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้กลิ่นแรงจนเวียนหัว คือฉีดไปอะรู้สึกสดชื่นทั้งวันอ่ะแต่ถ้าเธออยากเลือกเองเนี่ยทั้งหมดจริงๆแล้วนางมีสี่กลิ่นกลิ่นแรก Forest Sweet คือสายหวานมาไหนเธออยากจะแบบว่าเฮ้ยเป็นลูกคุณหนูเธอกลิ่นนี้เลยหรืออยากจะเป็นสาวแซ่บกลิ่นนี้สาวเซ็กซี่ night out เธอฉีดไปปุ๊บคือเป็นแบบสาวทรงเสน่ห์เลยทันทีอ่ะแล้วนี่คือกลิ่นที่ฉันชอบที่สุดที่ฉันบอกเธอไปกลิ่น Cheerful ต้องมีนะคะกลิ่นนี้ หรือเป็นกลิ่นกันตายกลิ่น Charming กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ฉีดได้ทุกวัน casual มีความสุขุมมีความสุภาพ ถ้าเธอเลือกไม่ได้ เธอซื้อเลยทุกกลิ่นเหมือนฉัน มันราคาน่ารักมากเธอสามใบแดงมีทอน สามใบแดงมีทอนเอาไปเถอะเอาเอา ไปอาบน้ำไหมสภาพเนี้ย